D J Snake. D J Snake.
ขิงมาขิงกลับไม่โกงนะคะ เมื่อเช้าค่ะ ดี เจ Snake เนาะมา spoil คลิปเสียงนะคะ ที่ลิซ่าเรียกชื่อ ดี เจ Snake ไปแล้วใช่ไหมก็ทำเอา Blink นะคะ แตกตื่นกันเป็นทิวแถวค่ะ โอ้ยขิงกันสุดๆกันไปเลยนะคะ ได้ร่วมงานเนี่ยก็ว่าเจ๋งแล้วนะ พี่แกค่ะยังมาให้น้องลิซ่านะลงเสียงเรียกชื่อตัวเองอีกค่ะแม่แบบนี้เนี่ยอยากจะรู้จริงๆนะคะว่าเนื้อร้องเพลงนี้เนี่ยเอ่อ ดี เจ Snake เนี่ยแต่งว่าอะไรนะ แล้วมีเสียงลิซ่าเนี่ยเรียกชื่อพ่องูเนี่ยอยู่ตรงไหนท่อนไหนของเพลงนะคะแต่ก็อยากจะฟังอะเนาะก็เห็นเขามาขิงกันนะคะ แต่ว่าตกดึกนี่สิคะโฆษกพี่ซูค่ะ เธอไม่ได้ยอมแพ้นะคะ เธอเพิ่งจะมาใน Channel Plus ค่ะ เมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีการมาบัฟกลับด้วยนะคะ ประมาณว่าเธอนะคะได้ฟังโซโล่ของลิซ่าแล้วนะ แล้วก็บอกนะคะว่าที่ได้ฟังเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอนะคะเป็นสมาชิกของวง Blackpink นั่นไง อ่ะ เอ๊ะ อย่างนี้แปลว่า ดี เจ Snake นะอาจจะยังไม่ได้ฟังนะคะ เพราะว่าหลายคนก็คิดว่าของ ดี เจ Snake นั้นน่าจะเป็นการ featuring ใช่ไหม แต่ว่าโซโล่ของลิซ่าเนี่ยน่าจะอีกอันหนึ่งนะเป็นของ วาย จี อะไรแบบนี้ค่ะ แถมพี่ซูนะคะก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าลิซ่านั้นเธอยอดเยี่ยมมากค่ะ แล้วก็บอกให้ Blink นะคะตั้งตารอลิซ่าได้เลยค่ะ ซึ่งก็คาดเดากันนะคะว่าน่าจะเป็นเดือนหน้านะ ยังไงก็ให้อดใจรอเอาไว้นะคะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ พี่ซูเธอก็อดใจไม่ไหวแล้วออกมาประกาศให้ทราบกันโดยทั่วกันนะ คือใครไม่ประกาศใครไม่โปรโมทไม่เป็นไรนะ แต่พี่ซูแล้วเนี่ยสำหรับพี่ซูแล้วเนี่ยลิซ่าก็คือ number one นะคะ ก็เนี่ยค่ะเห็นเราก็ใจชื้นเนาะคิดว่างานเนี่ยน่าจะเสร็จแล้วนะคะ จะเหลือก็แต่รอเวลาเนาะน่าจะใกล้ที่จะได้โปรโมทแล้วแหละ เพราะว่าเห็นพี่ซูออกมาพูดแบบนี้นะคะแอดก็เลยเอามาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันค่ะ เห็นเธอเพิ่งจะมาใน Channel Plus ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า